อันนี้เป็น P version นะผม ผมอาจจะเจอปัญหาเยอะหน่อย crash bug อ่ะฮะ ฟีเจอร์ที่ไม่ทำงานตามที่เราต้องการนะฮะ ปัญหาที่หนึ่งก็คือข้าพเจ้า จะเล่นได้ป่ะในเกม <laughs> สเปคเครื่องเราต่ำ <laughs> มาลองดูอาจจะ ทำไม accept ข้าพเจ้าคงเล่นไม่ได้เนาะ โอเค ผมลอง Boot Camp ก่อนแล้วกันครับมาดูชีวิตผมหาไม่มา <laughs> โอเค อันนี้คือ VR simulation ฮะ อ่าฮะ โอเคโถทำไมเสียงเกมมันดังจัง อ่าฮะ โอเค ผมขอพูดไปก่อนนะว่าผมไม่รู้อะไรเลย
Welcome Trooper to the Vanguard VR training module for base construction.
อ๋อ เราจะ พร้อมมาสำหรับสร้างฐาน
Move to the mobile HQ blueprint and place the mobile HQ.
อ๋อ สร้างไปที่ Blueprint HQ เนาะ มันคือกดยังไงวะ แป๊บนึง อุ๊ย <laughs> ปืนลั่น โอเค อ๋อ B โอเค เห็นปุ่มด้านล่าง โอเค สร้างเนาะ Choose what you want to build or will require for build structured เป็ดกด R คือ press อ่าฮะ press อะไรได้บ้างเนี่ยงง repair zone อ๋อนี่ไงไปคลิกขวานี่เลย อ๋อ กดค้างเพื่อซ่อม อ๋อ นี่คือซ่อม สอนซ่อมก่อนเลยนะฮะ ทุกพวกหลายคนสามารถซ่อมได้ในเวลาเดียวกันอ่ะฮะ เข้าใจ
The mobile HQ is now online.
โอเค HQ เคลื่อน
This structure is a drop-off point for ore.
ที่มาพอแล้ว ทีนี้เอาไว้สลับเก็บ
This is a necessity for building more structures.
อ๋อ อ๋อ เป็น ที่สลับเก็บของมากขึ้น
Now move to the ore refinery blueprint.
โอเค ไปที่ ไปที่บูปินของ Oil Refinery จัดไป มัน วิ่งได้ไหม
Now place and build the refinery.
โอเค ต้องสร้างตัวท
Interact with the refinery to begin extracting ore.
ำแร่ คือกดเพื่อเปิดใช้งาน
Refinery activated.
เริ่มการสร้าง รอจนกว่ามันจะกันแล้วแล้วให้มันเสร็จ
Now pick up the canister from its dock on the refinery.
อ๋อ โอเค ก็คือไปเก็บ มัน มา
Return to the mobile HQ with the ore canister, and drop it off at its dock on the mobile HQ.
อ่ะฮะ กลับไป แล้วก็ไปวางไว้ที่ส่วนหนึ่งของสาขาของศูนย์เคลื่อนที่รับทราบ โอเค แต่ทำไมมันเดินช้าจังเลยเนี่ย หรือว่ามันมีปุ่มวิ่งหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเนี่ย ผมต้องกดปุ่มอะไร อ๋อ กดชิป โอเค เฮ้ย กดโทษ
We will now build our first structure. Pull out your build tool and make sure it is in build mode.
โอเค กดชิป ครั้ง
Now place an ammo crate. Scroll to navigate to the ammo crate, and click to place it down.
อ๋อให้กด build จากที่ build zone แล้วก็ไปที่ ammo crate เนาะ แล้วก็ สร้าง อ๋อ เนี่ยเหรอ ammo crate ก็คือ อ๋อสร้างตรง
Now place some walls. You also have the ability to rotate the blueprint before placing.
แล้วก็สร้างกำแพง อ๋อ สามารถ rotate ได้
Once placed, you will need to repair them with your build tool in repair mode.
อ๋อเลื่อน เมื่อวาง อ๋อ คุณสามารถซ่อมแซมได้ในลิฟต์ด้วยใช้เปลี่ยนเป็นโหมดซ่อมแซมฮะ โอเค แต่ก่อนอื่นคือผมเปลี่ยนนี้ยังไงวะ rotate อ๋อ QE select เออ โอเค wall กำแพงเหรอ โอ้ สร้างกำแพงใหญ่ขนาดนี้ โอเค อย่างนี้ใช่ปะ กำแพงแบบนี้เหรอ แล้วไงเอ่ย อ๋อ แล้วก็กดใช้ repair tool สร้าง เออ โอเค ผมนึกว่ามันคือเอาไว้ซ่อมแซมเฉย ผมใช้ repair tool ในการสร้าง โอเค ผมฟังไม่ดี เองแหละ
Now follow the mission objectives to finish the rest of the base.
โอเค ทำตามเป้าหมายเพื่อให้เสร็จสิ้นนะฮะ สร้าง small gate สร้างประตูเล็กขึ้นมา รับทราบ กด R แล้วก็ small gate เนาะ มันสร้างยังไงเนี่ย ผมปวดหัวมากกับตัวเอง <laughs> โอ้ย โอเค กด อ่าฮะ กด R เพื่อ โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วประตูมันใช้ไงวะ ใช้ไม่เป็น อ๋อ ใช้ประตูอย่างนี้ อ๋อ โอเค แต่ผมว่าตอนเล่นจริงผมมันน่าจะวุ่นวายมากจนผมไม่มีเวลามาทำแน่เลย <laughs> โอเค สร้าง อ้าว ปะโถ กดเก็บทำแมวเหมียวอะไร โอเค อ่าฮะ กดสร้าง โอ้โห นี่สร้างได้เลยเหรอ กด R อ๋อ คือเราต้องจี้กับเสานี่เหรอ <laughs> ในการสร้างหอคอย อ๋อ แล้วก็ปีนได้เลยใช่ปะ เดี๋ยว <laughs> ปีน ปีนมากับ Counter-Strike เลยเวียจริง ปีนไม่ ปีนเลยไม่ใช่มือแตะอีกแล้ว มือไม่สัมผัสอีกแล้ว <laughs> โอ้ โอเค โอเค ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก เอาเถอะ อ่ะ อ่า บ้างบังเกอร์เนาะใช้1,500อ๋อคนอ๋อคืออ๋อสีฟ้าด้านข้างนี้โอเค โอเคแล้วก็ไปที่ ซ่อมแซม แล้วก็สร้าง โอ้แต่ของใหญ่ๆนี่สร้างใช้เวลาสร้างเยอะเยอะพอดูเลยเนี่ย อ๋อแต่มันก็น่าสนใจดีนะ <laughs> ผมว่าผมไม่มีเวลาสร้างแน่เลย
This concludes the VR module on base construction.
ทำดีมาก อ๋อโอเคการสร้างเสร็จสิ้นแล้วโอเค
Return to simulated dropship to end the simulation.
อ๋อกลับไปที่ Simulation Dropship เพื่อจบ การสาธิต
This is Vulture 1.
เดี๋ยวจะวัน
Move to the designated LZ.
กำลังเข้าไปที่เป้าหมาย
On the bounce.
โอเค โอ้ ปืนดีดดีจังกด R reload โอเค ไปเสร็จ งาน
This is Vulture 1.
นี่ว่าจะ วัน
All troopers accounted for.
ทุกคนมา ถึงหมดแล้ว
Alive or dead. Returning to base.
ขณะนี้กำลังกลับฐานโอเค โอ้เสียงดังใช้ได้ฮะ ว่ะ จบงี้เลยเหรอ <laughs> ตัดจบแบบละครไทยเลยเนี่ยยากจริง <laughs> ตัดปิดกันอย่างงี้ ตกใจหมด อ่ะโอเคฮะ เดี๋ยวผมขอทดลองอะไรนิดนึงก่อนนะฮะก่อนที่ผมจะไปกันงั้นก็ไปเล่นกันดีกว่า Play Mission ฮะเล่นคนเดียวไปเลยอ่ะ อ่าฮะมีโหมดต่างๆก็คือ จอยไปเลย แล้วใช้ความยากง่ายตามที่บอก ระดับผมแล้ว easy ก่อนแล้วกัน <laughs> ผมเล่น easy ก่อนแล้วกันหรือไม่ก็ normal เนาะ This is not a walk in the park อันนี้ไม่ใช่เดินอ๋อนี่ไม่ใช่ง่ายๆ โอเคงั้น easy แหละ ตัวอย่าเพิ่งไปตายดีกว่าเพราะว่าผมไปตายนี่ผมน่าจะงงกับตัวเองแน่นอนเลย ผมขอลอง easy ก่อนแมตช์หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมอาจจะลองไปเล่น normal เลยถ้ามันไม่ได้แบบหนักหนาเกินไป โอเคโทษฮะ <laughs> ผมจะบ้าตายจริงอะโอเค Deep Space Fitness New Feed นะฮะ Fellow Network
We go live to planet Falaka, the mobile infantry ready to engage against the bug menace.
อ๋อ ตอนนี้มาอยู่ที่ดาวพา รากาตอนนี้หน่วยภาคพื้นเรากำลังจัดการพวก แมลงนะฮะ Menace Advanced Secure โอเคมันมีทั้งหมด5ทีมเนาะงั้นเอาทีมได้ไหมแล้วกันโอเค ผมลงเดี่ยวฮะไม่ต้องกลัว
HQ wants an assault and secure op, Brimstone 1. We get in, secure our regions, and move to the next objective in order.
โอเค เข้าไป ยึดพื้นที่แล้วก็ไป ถึงจุดต่อไป
Let's hit 'em hard and fast. Pyre out.
ไปจัดการมาให้แรงดีกว่าใครเลิกแล้วกันโอ้โห มาเป็นระบบมาก นี่ผมเล่นครั้งแรกครับเนี่ย
Look alive, Brimstone 1. We have incoming threats.
ระวังนะ
Mission is a go.
Brimstone 1 ตอนนี้มีภารกิจมาเริ่มปฏิบัติการได้ โอ้ my god my god เล่นไปเป็นอย่างหนักฮะ <laughs> ไฟกระตุก มีการกระตุก การกระตุกอย่างเห็นได้ชัดไม่น่าเชื่อ
This is Pyre. Area is secure. I say again,
พื้นที่ secure แล้ว
area is secure.
ผมพูดอีกครั้ง area พื้นที่ secure แล้ว
Rearm before you proceed to your next objective.
ขอให้คุณไปที่เป้าหมายต่อไป
Brimstone 1, this is Vulture 1.
Brimstone 1 นี่ Vulture 1 ตอนนี้ payload กำลังลง
Payload is loaded up and en route.
มา
Stay clear of the drop zone.
อยู่ห่าง drop zone ไว้ เอ้า อุ้ย เกือบ <laughs> อ๋อ มัน drop ของลงมา โอเค ผมไม่รู้เรื่องเลย โอเค resupply แล้วเตรียมพร้อมสับรอบต่อไป โอเค เล่นไม่เป็นฮะ เล่นไม่เป็นอย่างหนัก <laughs> เอาเป็นว่าไม่รู้เรื่องเลยแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้ โอเค ต่อไปคือรอกันไปก่อนเนาะ โอเค ผมรอแถวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกครับ เพราะฉะนั้นผมจะปวดหัวกับตัวเองแน่นอน
Arachnid threat levels are on the rise.
โอเค Arachnid
Stay frosty, troopers.
ภัยของ Arachnid กำลังมา ระวังตัวให้ดีด้วย อ๋อฮะ รับทราบ รีบไปดูข้างบนกันดีกว่า
Secure these old field power generators. They're still of use to us.
โอเค ไป secure เครื่องปั่นไฟ ก็คือไปซ่อมเครื่องปั่นไฟนั่นแหละ ถ้าตามความจริง
มันอะไรเนี่ย เราต้องทำยังไงกันบ้างเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจเลยฮะตอนผมมานั่งเล่นนี้ครั้งแรกเนี่ยตอนนี้
เล่นไม่เป็นอะ ซ่อมกันไป
เครื่องปั่นไฟ ทำอะไรเอ่ย ซ่อมเหรอ อ๋อ KG
โอเค
มันอะไรเนี่ย แล้วผมต้องทำยังไงต่อครับเนี่ย <laughs> ผมซ่อมเสร็จแล้วอะ หรือว่ามันรออะไรเติมต่อข้างบนต้องไปซ่อมที่อื่นเหรอ
โอเค โอเค โทษฮะ ผมยังเล่นไม่เป็นจริงๆ ผมยังไม่รู้เรื่องเลย ทำตาม objective ไปก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้คือซ่อมรอแล้วเนาะ
แล้วผมควรเอาไงกับชีวิตดีครับเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันจะไปยิงไหนทีฮะ <laughs> ยอมรับเลยผมยังไม่รู้จริงว่าผมจะทำอะไรตอนนี้
ผมไปนู่นกันหมดแล้วฮะ โอเค ผมยิงหน่วยจากข้างบนก่อนแล้วกัน เล่นยิงหนุนไปก่อน ตอนนี้คือไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ให้ทีมงานซ่อมไปก่อน
AO is secure. Keep the pace, Brimstone 1.
โอเค พื้นที่ ปฏิบัติการเคลียร์แล้ว
Let's reload and push forward.
reload แล้ว ก็ push ไปต่อ
No letting up now.
โอเค รับทราบอะ
Loaded up with the payload, Vulture 1 on the way. Clear the drop zone.
Clear drop zone มี drop zone ไหนอีก
Payload is on the ground. Vulture 1 is returning to the Gurren.
โอเค ผมไม่เป็นไร ผม reload แล้ว แค่จะมาชื่อเพื่อนผมแต่ละคนแปลกๆดิฮะ มูฟิปเหรอ คานอังกฤษ โอ้โหแล้วผมชื่อแอนไซคนเดียวนายอินดี้ปะละ อ๋อนี่ไงเพื่อนผมเป็นชื่อสีส้ม คือทีมงานน่าจะเล่นกันเป็น
Warning,
พอดูเลย
arachnid threat has risen in severity.
คำเตือน ภัยก็ไฟแรงกำลังมาโอเค ผมจะนี่ ไปก่อน
Secure these old field power generators. They're still of use to us.
เที่ยวพื้นที่ไป กูวิ่งแล้ว <laughs> วิ่งแล้วหลังมาใช่ไหมเมื่อกี้ เสียงหลังจริงด้วย โอเค ซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟตัวต่อไป ซ่อมเสร็จแล้วโอเค ชิดกูฝั่งนี้มาก่อน โอเค ผมไม่รู้เรื่องเลยเลยยอมรับ
Good capture, Brimstone 1. Next objective is now available.
เดี๋ยวมาฟิล์มโซนวัน เป้าหมายต่อไป มาแล้ว
Rearm and move to the next objective location.
เก็บกระสุนให้พร้อม
Pyre out.
แล้วก็ไปทำภารกิจต่อไปไปแล้วกัน
Clock is ticking, Brimstone 1. Let's get the base up and prepare for incoming.
โอเคตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วเตรียมฐานให้พร้อม รับทราบ
Warning, arachnid threat has risen in severity.
คำเตือน ภัยของอะไรติดกำลังมาเพิ่มโอ้ my god อะไรวะนั่นอ่ะมันคืออะไร โอเค ลุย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  สร้าง Mobile HQ สร้างตรงไหนยังไม่รู้เลย กระโดดที่สูงก็เจ็บได้นี่หว่าแย่จริง อ๋อเคยไปสร้างตรงนู้นโอเคผมไม่เห็นเป้าหมาย objective เอง โอเค ผมวิ่งแยกออกมาคนเดียวแล้วเนี่ยแป๊บนึงต้องเร่งมือหน่อย
This is Pyre. Mobile HQ is transmitting, and we have a fix on your location.
โอเคเรา ได้ตำแหน่งคนแล้วอาร์กำลังเข้าไปในพื้นที่
Ark is en route.
This is Vulture 1.
ในวอเจวัน
I have a lock on your base location, inbound with the payload.
ผมได้ ตำแหน่งของ
Clear the drop zone.
กำลังมา payload แล้ว ห่างๆ drop zone ไว้ ตัวที
Payload is on the ground.
ฮัลโหลมาอยู่ในพื้นที่แล้ว
Vulture 1 is returning to the Gurren.
Vulture One กำลังกลับฐาน
ทำไงต่อ
สร้างแนวป้องกัน โอ้โหทีมงานสร้างกันไปชะมัด มาเพื่อนสร้างเลยผมไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรนะจริงทีมงานสร้างกันไป เอาตามนี้คือผมยอมรับเลยว่าผมยังไม่รู้เรื่องอะไร สร้างแค่นี้กันเหรอแค่นี้เองเหรอ ไม่สร้างเกตหรืออะไรน่ะเหรอ มีบังเกอร์พร้อม ในโซนในพื้นที่พร้อม โอเค ว้า ทีมงานนี่มันเหลือพื้นที่จริงๆครับ ทีมงานที่สร้างกันไหวนะ
Let's try and spread the ammo boxes out since we don't need them all in one spot.
Yeah, you're right.
ก็นะโอเคก็ถือว่าเกมนี้เขาก็คุยกันดีครับผมในห้องส่วนใหญ่จากที่ผมดูมานะ แต่ผมอาจจะเจอห้องที่เขาคุยกันมากกว่านี้ก็ได้ก็เป็นไปได้ฮะ แต่ตอนนี้เอาเป็นว่าผมรอดูกันดีกว่านะตอนนี้คือให้รอฝูงมาเนาะแล้วก็สร้างป้องกันเฉยๆโอเค
นั่นสิเราต้องกระจายกองกระสุนไว้ให้ทั่วๆหน่อย โอเคอันนี้คือเห็นรอบๆฝั่งนี้ แล้วก็สร้างแนว สูง
I don't know why you need 4 <laughs> ammo boxes over there, but okay.
อ๋อเขาบอกว่ากล่องกระสุนมันอยู่ที่เดียวกันหมดเลย <laughs> มันไม่ได้มาอยู่ที่อื่นเลยแย่จริงโอเค
กล่องกระสุนทั้ง4กล่องอยู่ที่เดียวกันเหรอเมื่อกี้เห็นเพื่อนบอกมา
Did we get one of those ammo boxes over here next to Cody?
โอ เค
Connection active with the Ark.
มาละ
Ground wave from the Ark stirred up some of the Horde.
โอเคต่อไปก็ต้องป้องกันสิเนาะ
เฮ้ย
Hostiles are en route to the Ark now.
ทำไงดี ทำไงดียืนมุมนี้แล้วกันไม่รู้จะทำอะไรละ
กำลังมาแล้ว
Warning. Arachnid threat has risen in severity.
เตือน โอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแหลกแหลกแหลก
Hey, is this a scan beacon? Is that what this is? I mean, like, I'll put my back to a wall for one of those.
ใส่มันอยู่ข้างหน้าแน่เลย
Warning. The base is under attack.
Oh my goodness ชุดนี้ด้านข้าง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 ใส่ไว้ใส่ไว้ไอ้บ้าเยอะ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 
โอเคศัตรูเริ่มมาเยอะแล้ว <laughs> แต่กระสุนเราไม่ได้มีเยอะเลยฮะแย่จริง เราทีมยังดีมีเลยเนาะมา
จะบ้าตาย
Warning. The base is under attack.
อ่ะเอางี้แล้วกัน
grenade ไป
Arc is at 25% complete.
โอเคถอยถอยเกือบเสร็จละ
อ่ะเสร็จแล้ว 25% อ๋อ grenade มันเป็น reload ก็คือปาไปแล้วมันจะค่อย reload เองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
Warning.
โอ้ย
The base is under attack.
เอาแค่กันแนวตัวเองไปก่อน ต่อไปก็ตัวใครตัวมันละพอหลังจากที่มันหลุดออกมาเนี่ย อะไรเนี่ยเห็นขา <laughs> เห็นขายิงขา โอเควันนึงอะผมไม่รู้เรื่องจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้ อะไรวะเนี่ย ผมอยู่ภาคพื้นอยู่
Warning. The base is under attack.
โอเค ผมขึ้นที่สูงหน่อยดีกว่า
Arc is reading 50% completion. Keep up the fight, troopers.
โอ๊ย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  โอเคอาร์คได้แล้วครึ่งหนึ่ง โอเค ชิดไหมเยอะมาก
Warning.
โอ้
The base is under attack.
เยอะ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  อะไรมาโดนหลังผมผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้ ผมว่ากันแนวนายไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ผมยังเอาไว้ทราบไม่ได้ผมไม่รู้เรื่องจริง โอ้ยโอ้โห มันเล่นเอาพื้นที่พังเลย ระเบิดไป โอเค ผมไม่ได้อยู่กับสควอตตัวเองเลยเนี่ย
Arc is at 75%. We're almost there, Brimstone 1.
โอเค อาร์คได้แล้ว 75% Brimstone One ต้องถั่วไว้ Brimstone One นี่ทีมงานเยอะขนาดนี้ฮะ <laughs> วุ่นวายเหลือเกินผมไม่รู้เรื่องจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโอ้ย เดี๋ยวใครแสงอะไรเลเซอร์ ทำให้แค่ยิงสุ่มๆไปก่อน แต่ผมรัวเกินไปไม่ได้นอกที่เห็นนอก
Warning. The base is under attack.
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เออ
ปืนพกไว้ก่อน ขนาดนี้ปืนพกอะรัวๆ โอเคเต็มแล้ว 100%
The Ark has completed its data gathering cycle.
โอเค
All troopers on the ground prepare to extract.
โอเคจะพร้อม extract
Vulture 1 here. Viking on the way for extraction.
โอเคผมไม่รู้เรื่องอะไรนะตอนนี้รู้แค่ว่ามันวุ่นวายมาก <laughs> วุ่นวายเหลือเกิน Get to dropship
Move into the LZ, troopers. Hustle up.
อุ้ย LC ไปอยู่นู่นน่ะ มันต้องฝ่าดงไปสินะ โอเคไป LC อยู่ฝั่งนู้นโอเค แต่ต้องวิ่งไป secure ว่ะ ต้องวิ่งไป secure แต่ว่าตอนนี้ถ้าวิ่งเข้าไป secure ก็น่าจะงานเข้าเหมือนกัน เพื่อระวังหน่อย ตอนนี้ friendly fire ค่อนข้างจะหนักหนา โอเค evac evac ไปที่ evac zone ไม่กอดเยอะมาก ผมกันก่อนผมกันก่อน
Emergency medical attention required.
เราจะไหวไหมเนี่ยตอนนี้ โอเคบอกเอาไว้ก่อนส่งแนวกันไว้ เดี๋ยวผมก็จะหมดแล้วเหมือนกันเนี่ย ถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามา เพื่อนในระวังหน่อยเอ้ย จะยิงโดนหน้าเพื่อนตัวเองแล้ว เพื่อน ถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้ โอ้ยแต่หน้าของยาก็จะไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย มันอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ควันเต็มไปหมดโอ้โหมองไม่เห็นยิงไปก่อนแล้วกันขนาดนี้ ต้องถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้ก่อนยื้อไว้ยื้อไว้ เยอะมากเยอะมาก ต้องยื้อไว้ก่อน ยื้อ LC ไว้ ยื้อตำแหน่งเราจอดไว้
Warning, vital signs critical.
อุ้ยอุ้ย ยึดตำแหน่งยึดที่มันไว้
Vital signs critical.
ว้าว
วุ่นวายจริง <laughs> วุ่นวายมาก ผมบอกเลย วุ่นวายมาก โอ้ my god ผมไม่รู้เรื่องมาแล้วเลย
We're leaving in 30
30-second mark. Let's roll.
Get in the ship or be left behind.
Oh yeah, if you guys are like stuck out there, it means are serving with you or something.
Warning, vital signs critical.
ถอยมาก่อน ถอยมา ถอยมา เยอะ เยอะ บอกเลยว่าเยอะ ถอย extract ออก พื้นที่
Find your assigned seat and we're returning to the Gurren now.
โอเค
No! Yes!
Oh my god Oh my goodness <laughs> สุดยอดอะ <laughs> ไม่รู้เรื่องจริงยอมรับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยอมรับเลยว่าจากที่มองมองกันไปมองมา ผมยังสับสนเลยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวผมต้องทำอะไรวะ ชีตมีเดี๋ยวสัตว์ โอ้ โอเค โอ้ combat 80 support 0 <laughs> ไม่ support แมวอะไรทั้งนั้นนะ โอ้ โอเค ถือว่าวุ่นวาย <laughs> โอเค เอาไว้เดี๋ยวผมกลับมาเล่นต่ออีกทีนึงฮะ โอเค เพื่อนผมมาแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปหาเกมในก่อนสักครู่นะฮะ โอ้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดี ผมขอตัวลาไปก่อนกับ part แรกของผมนะผม ในเกม Starship Trooper Elimination เอ้ย Extermination นะผม โอเค สวัสดี ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม ผม Ant OTH Video Record สวัสดีครับ บ๊ายบาย